สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มกันที่แปรรูปมะพร้าวนะครับ ก็เริ่มที่ลิดพร้าวนะครับ คัดพร้าวที่แก่ดี แก่จัด สุกดีแล้ว พร้าวอ้าว พร้าวเขียวได้เป็นครับ ลิดให้เรียบร้อยนะครับ ได้ลูกเท่าๆ เนื้อหนาๆ แล้วเรียมปั๊บเลย เนี่ยครับ ลิดให้เรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเอาไปต่อยครับ เอาไปต่อย คือเอาไปทุบ โป้ง โป้ง เอาน้ำเก็บไว้นะครับ น้ำเก็บไว้ เสร็จแล้วก็ขูดพร้าวครับ เริ่มขูดเลยนะครับ เริ่มขูดพร้าวเลย ขูดให้เรียบร้อย จะได้เนื้อพร้าวที่ขาวสวยนะครับนะ เป็นเนื้อพร้าวที่พร้าวอ้าว พร้าวเขียว ปนกันนะครับนะ พร้าวอ้าว พร้าวเขียว เอามาคั้นน้ำเตนะครับนะ เอามาคั้นเป็นน้ำเตทีนี้นะครับ เอาไปเคี่ยวนะครับ เอาไปเคี่ยว ใช้ไฟไม่ต้องนานนะครับนะ เอาไปเคี่ยว เอาไปต้ม เอาไปต้ม ก็คือต้มน้ำเตให้เดือดให้คลักๆ เลยนะครับ เอาไปต้ม เอาไปเคี่ยวให้เดือดให้คลักๆ ใช้ระยะเวลาการต้มการเคี่ยวประมาณ 25% นะครับ 25% นี่หมายถึงคือ จากที่เราเคี่ยวน้ำเตปกติเราใช้ไฟประมาณ 10 ชั่วโมงเนี่ยครับ อันนี้เราใช้แค่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งก็พอนะครับ ปั่นน้ำเตให้เรียบร้อย ได้ตาใบบัวหนึ่งเลยครับวันนี้ ได้ตาใบบัวหนึ่งเลย ก็ใส่ไฟครับ ใส่ไฟนะ อันนะครับ มันก็เริ่มหมดลง หมดลงนะครับ เริ่มเห็นน้ำมันแล้วนะครับ เริ่มเห็นน้ำมันลอย ไม่ต้องกล่าวเองนะครับนะ ไม่ต้องกล่าวเอง ไม่ต้องกล่าวเอง พอเริ่มเห็นน้ำมันลอยนะครับ ก็เริ่มสาไฟลงได้เลย เริ่มสาไฟนะครับ ไอ้ถ่านก็ค่อยๆ หายความร้อนไปนะครับ เห็นไหม พอถ่านเริ่มน้อยลง ไฟเริ่มน้อยลง ก็เห็นน้ำมัน ก็ตักน้ำมันเลยนะครับ น้ำมันที่ลอยข้างบนเนี่ย จะได้น้ำมันที่มีคุณภาพ หอมกะทินะครับ หอมเหมือนกลิ่นน้ำเตสด น้ำมันหอมเหมือนกลิ่นน้ำเตสดนะครับ ตักเลยนะครับ พร้าวอก 12 หน่วยใหญ่ๆ เนี่ย ได้น้ำเต 32 โลครึ่ง จะได้น้ำเตอยู่ที่ประมาณ 3 โล ได้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ 3 โลนะครับ ได้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ 3 โล ตักให้ดีนะครับ ค่อยๆ ตัก ค่อยๆ ตักนะครับ ตักแลดี ค่อยๆ ตักไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ตักน้ำมันไปเรื่อยๆ ถ้าว่าเราตักดีเราก็ได้น้ำมันมากนะครับ พิถีพิถันสักนิดนะ ค่อยๆ ตักนะครับ น้ำมันเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ทีนี้กับส่วนที่เหลือก็คือกลายเป็นขี้มันอ่อน ขี้มันอ่อนตัวนี้เอาไปทำเป็นขี้มันเกลือ หรือว่าเอาไปทำเป็นส่วนประกอบของน้ำพริกต่างๆ ได้เลยนะครับ น้ำพริกสูตรต่างๆ ใช้ผสมขี้มันเนี่ย โอ้ หวาน หรอยเลยครับ น่ากินครับ ก็ตักใส่ผ้าขาวบาง ตักใส่ผ้าขาวบางนะครับ เพื่อกรองเอาน้ำที่เหลือนะครับ น้ำที่เหลือก็จะได้เป็นน้ำหางกะทินะครับ น้ำหางกะทิ น้ำหางกะทิ เดี๋ยวเอาตักไปเรื่อยๆ นะครับ ตักจนหมดนะครับ ตักจนหมด ตักใส่ผ้าขาวบางนะครับ ตักใส่ผ้าขาวบาง ครับ เสร็จแล้วก็ส่วนที่ได้ขี้มันนะครับ ก็เราเอาไปพักไว้นะครับ เพื่อจะสะเด็ดเอาน้ำออกนะครับ สะเด็ดเอาส่วนหางของกะทิออกมา ก็ได้น้ำที่สีออกสีน้ำตาลนะครับนะ ประมาณสีน้ำตาล เดี๋ยวจะเอาน้ำส่วนที่เหลือเนี่ยครับ ไปเคี่ยวเป็นน้ำปรุงรสนะครับ เป็นน้ำปรุงรสนะครับ นะครับ นี่น้ำส่วนที่เหลือ ก็เอาไปเคี่ยวต่ออีก ใช้ไม่ต้องนานนะครับ ไม่ต้องนาน ไปเคี่ยวอีกประมาณสักชั่วโมงนะครับ ไปเคี่ยวต่ออีกประมาณสักชั่วโมง จนน้ำหวดลงได้ความเข้มข้น ไม่ต้องเติมน้ำตาลใดๆ เลยนะครับ มันจะได้ความหอม ความหวานจากกะทิแล้วนะครับนะ เสร็จแล้วเราก็พอหวดได้ที่ เราก็เติมเกลือ เติมเกลือนะครับ เติมเกลือ จะได้น้ำปรุงรสนะครับ ที่หอมกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆ หวาน เค็มนิดๆ จากเกลือนะครับนะ ไม่มีส่วนผสมของผงชูรส ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายนะครับ ได้ความหวานจากมะพร้าวล้วนๆ เลยนะครับ โอ้ เอาไปแปรรูปเป็นอาหารชนิดไหนก็หรอยเพครับ ส่วนที่สำคัญสุดยอดคือน้ำมันที่ใสแจ๋ว หอมเหมือนกะทิสดนะครับนะ หอมเหมือนกะทิสด เพราะเราใช้ไฟในระยะที่สั้นมาก ใช้เพียงประมาณ 25% มันจึงได้น้ำมันที่ใสเหมือนกับน้ำมันสกัดเย็น แล้วหอมเหมือนกลิ่นกะทินะครับ ไม่เชื่อก็ลองแลนะครับ น้ำมันนี้เอาไปประกอบอาหาร ทอดไอ้ไรก็หรอยนะครับนะ ไม่มีกลิ่นหืนนะครับ หรือจะนำไปเป็นกระสายยา หรือจะนำเอาไปทอดสมุนไพร เพื่อเอาไปผลิตยาแผนโบราณเนี่ย เหมาะสมที่สุดเลยครับ ที่ขาดเสียไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกถ้วยโปรดถ้วยนี้นะครับนะ โอ้ หรอย ชาติมาตรฐาน น้ำพริกมะพร้าวนะครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเทปหน้าเนี่ย จะให้แลวิธีปรุงน้ำพริกหรือน้ำชุบมะพร้าวนะครับ ว่าทำกันพันพรือจึงได้อร่อยแบบนี้ครับ